คุณเอกธนรัตน์นะคะ จากค่ายบล.บัวหลวงกันหน่อยนะว่ามีมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วยกันฟังข้อมูลไปด้วยกันจนจบรายการเลยนะคะ จะได้ข้อมูลแบบรอบด้านเลยนะ เอาล่ะตอนนี้เหมือนทางด้านคุณเอกจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลพร้อมๆกันเลย และระหว่างที่ฟังอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะ ตอนนี้อยู่กัน 1.7 พันเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณ 1.7 พันท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วย และตอนนี้พี่เอกมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ วันนี้ดูตลาดก็ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะพี่เอกเนาะ
ครับ
<laughs>
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้มีมุมมองอะไรมาฝากแฟนๆรายการบ้างคะ
โอเคได้ครับวันนี้ก็มีมุมมองนะครับที่น่าสนใจนะครับมาฝากแฟนรายการเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่า วันนี้อาจจะโอเคหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีคำถามว่าแล้วมันจะ
ค่ะ
ประเด็นคืออะไรนะครับ แล้วจะขึ้นไปได้ต่อหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าขึ้นต่อเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างนะฮะแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
มองในส่วนตัวภาคกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยกลุ่มไหนบ้างนะที่จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นตัว lead ดันตลาดขึ้นไปแล้วก็แน่นอนครับว่าสุดท้ายคงจะมาเป็นการหาหรือว่าเป็นการวิเคราะห์ครับในส่วนของ ตัวหุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อน
ค่ะ อืมได้ค่ะ มาแล้ว
แป๊บหนึ่ง อันนี้หน้าจอเห็นเป็น topic ผมเขียนไว้ประมาณสัก6ข้อใช่ไหมครับ
ขึ้นเรียบร้อย
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับนะครับจริงๆวันนี้มี topic เยอะนะแต่ว่า
เป็น topic
เดี๋ยวขอเป็นสรุปนะครับในส่วนตัวรายละเอียดแล้วกันนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมคงจะมาเน้นนะครับในฝั่งที่เป็นตลาดหุ้นบ้านเราก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่ามีปัจจัยที่
ได้ค่ะ
อาจจะขอเรียนท่านผู้ชมหน่อยหนึ่งก็คือในส่วนตัวกนง.นะครับคือข้อ2นี่แหละที่
อืม
มีการคงดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับเพียงแต่ว่าคะแนนเสียงนะครับอยู่ที่6-1นะก็แปลว่าเสียงเนี่ยมีมติค่อนข้างเอกฉันท์ครับว่าการคงดอกเบี้ยในครั้งนี้นะครับก็อยู่ที่คะแนนเสียงของทางท่านคณะกรรมการนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้ในการมองในการ meeting หรือว่าการประชุมครั้งต่อไปนะครับโอกาสแล้วกันนะครับที่อาจจะเห็นว่าอาจจะมีการลักษณะการคงดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยบ้านเราตอนนี้อยู่ที่ระดับ 2.5% นะครับแล้วก็การประชุมครั้งต่อไปอีก2ครั้งในปลายปีนี้นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวครั้งถัดไปนี่แหละนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณสักปลายปีเดือนตุลาคมนะครับอาจจะได้เห็นการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับเหมือนกับคะแนนเสียงที่ออกมาเป็นมติเอกฉันท์แบบนี้นะครับคราวนี้คำถามคือถ้ามีการคงดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมคิดว่าแน่นอนครับว่าคงจะมีส่วนตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะหรือว่าหุ้นเนี่ยที่ได้ประโยชน์นะจากดอกเบี้ยที่เป็นลักษณะที่เป็นดอกเบี้ยอาจจะเป็นดอกเบี้ยคงที่ไม่ได้ขึ้นนะแต่ถ้าดอกเบี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ลดลงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่เสียประโยชน์แล้วก็ได้ประโยชน์แต่คราวนี้นะครับเรากำลังมองว่า
อืม
ถ้าดอกเบี้ยเนี่ยมีลักษณะคงดอกเบี้ยต่อไปนะครับแน่นอนครับว่าคงต้องมีกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับก็มองว่าในส่วนตัวกลุ่มธนาคารครับผมมองว่าก็จะเป็นกลุ่มที่คิดว่าได้ประโยชน์นะครับจากดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้มีการปรับเรทหรือว่ามีการลดแต่อย่างใดนะครับก็ในส่วนตัวมีส่วนต่างดอกเบี้ยยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นก็คิดว่ารอบนี้ครับการคงดอกเบี้ยของกนง.นะครับก็อาจทำให้ส่วนตัวกลุ่มแบงก์เองนะครับผมคิดว่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2 ครับเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวนะคะพี่เอกขออนุญาตค่ะพอด
ครับ
ี ทางแฟนรายการบอกว่าเสียงมันเบามากเลยค่ะได้ยินข้อมูลไม่ชัด
อ๋อเหรอฮะเหรอ
ใช่
ได้ได้
รบกวนพี่เอกเอา ใกล้ไมค์นิดนึง
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขอ
อ่าอันนี้เสียงดังขึ้นแล้วค่ะ
เปิดหน้านี่ครับเปิดเสียงก่อน
อ
เอาเปิดสุดเลยเปิดสุดเลย
โอ
นี่ได้ยินชัดไหมครับผม
โอเค ชัดแล้วค่ะพอดีว่าแฟนๆแบบเอ้ยจะได้รับข้อมูลกันแบบ
เหรอครับ โอเคขอโทษทีครับ
เต็มอิ่มอ่า
ได้ครับอ่ะนะครับ
ได้เลยเชิญต่อได้เลยค่ะ
อ่ะ โดยสรุปเรื่องแรกกนง.คงดอกเบี้ยนะครับคาดการณ์ว่า meeting ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับถ้าดอกเบี้ยคงที่นะครับก็คิดว่ากลุ่มธนาคารนะก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ครับอันนี้เป็นเรื่องแรกนะฮะ
อืม
ส่วนเรื่องที่2 ครับเรามาดูส่วนตัวราคาน้ำมันนะที่มีการปรับตัวลงมาครับแล้วก็สังเกตไหมครับว่าวันนี้เนี่ยหุ้นที่มันลิงก์กับน้ำมันก็อาจจะไม่ได้ค่อยขึ้นเท่าไหร่อย่างสผ.ก็มีการปรับตัวลงมาครับทีนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันลงเกิดจากอะไรบ้างนะครับน้ำมันลงเนี่ยเกิดจากหนึ่งก็คือส่วนของตัวประเด็นข่าวครับว่าทาง
ค่ะ อืม อืม
ตะวันออกกลางเขามีมติในส่วนตัวอาจจะมีการหยุดยิงนะครับก็ทำให้ในแง่ของตัวกลุ่มราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลงมาครับสถานการณ์แต่เดิมเนี่ยมันอาจจะมีการสู้รบกันเนี่ยแต่พออาจจะมีมติส่วนตัวข้อตกลงในการหยุดยิงนะครับของกลุ่มอิสราเอลหรือว่าของกลุ่มฮามาสต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวลงมาเพราะฉะนั้นก็คิดว่าหุ้นเนี่ยจะลิงก์กับน้ำมันหรือว่า
อืม
commodity เนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่หุ้นที่เป็นตัว lead ละกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนตัวประเด็นเรื่องตัวปตท.ที่เขามีการพิจารณาขายหุ้นบริษัทย่อยนะครับแต่อันนี้คงต้องตามข่าวนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับก็อันนี้เป็นข่าวจากทางส่วนสื่อพิมพ์บลูมเบิร์กนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงอะไรคงจะต้องทางให้ปตท.เนี่ยเขามาคงจะออกมาเป็นการออกมาแจ้งแล้วกันนะครับแต่เรามองว่าถ้ามีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคงจะต้องใช้เวลาครับแล้วการขายหุ้นบริษัทย่อยเนี่ยมันจะเป็นพวกกลุ่มปิโตรเคมีหรือกลุ่มโรงกลั่นแน่นอนครับว่าคนที่จะมาซื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
name ชื่อเนี่ยจะเป็นใครนะ
อืม
จะเป็นแบบ name แบบชื่อใหญ่ๆหรือเปล่าหรือว่าใครอันนี้ก็คงจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็ทำให้ในส่วนตัวเมื่อวานนี้เนี่ยราคาหุ้นในกลุ่มปตท.หรือว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยมีการปรับตัวลงมาครับอ่ะอันนี้กลับมาที่ส่วนตัวภาพตลาดแล้วนะว่าทรงนี้นะที่มันมีการปรับตัวขึ้นไปหรือว่ามีการเบรกขึ้นไปนะครับเราจะมองภาพโดยรวมนะครับมองยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอกลับมาที่ในส่วนตัวสไลด์หนึ่งนะครับโอเคนะครับอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก่อนที่ไปภาพตลาดครับวันนี้นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้หน้าจอจะเล็กไปก็เดี๋ยวขยายหนึ่งว่าโอ้อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะหุ้นที่นำตลาดแล้วกันตัวที่ดันนะครับตลาดใช่ครับอันนี้เอาไปว่า
ค่ะเอาหุ้นนำตลาด
top five แล้วกันนะครับก็จะมีตัวกราฟนะวันนี้กราฟเนี่ยนะครับบวกไปนะครับบวกไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะบวกไปประมาณสัก
ค่ะ อืม
2% เนี่ยวันนี้เนี่ยฉุดตลาดขึ้นไป 1% นะฮะรวมตัว AOT ด้วยนะครับวันนี้ก็ทำให้ Index เนี่ยบวกขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะ กราฟ AOT เนี่ยก็รวมกันก็ 2 จุดละนะครับมีหุ้น BDMS อีกนะฮะมีหุ้น BBL นะครับแบงก์เทพนะครับแล้วก็ OR นะครับไล่เรียงมาก็จะมีปูนใหญ่ KBank นะครับอันนี้เป็นเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นหุ้นขนาดใหญ่เลยนะที่วันนี้เนี่ยมีการผลักดันดัชนีของตลาดขึ้นไปครับอันนี้ผมถือว่าเป็น
ค่ะ อืม
sentiment ที่ค่อนข้างดีครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายวันนี้ก็อยู่ที่ 40,000 ล้านนะอาจจะยังดูกลางๆครับแต่ก็ถือว่ามากกว่า 30,000 กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพในส่วนตัวภาพหุ้นนะครับอันนี้กลับมาที่ในแง่มุมมองตลาดครับวันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นแท่งค่อนข้างใหญ่นะเมื่อวานเนี่ยพยายามขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าแนวต้านเดิมที่เคยทำเอาไว้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1,332 จุดนะครับเมื่อวานพยายามครับแต่ไม่สามารถจะขึ้นหรือทะลุไปได้นะวันนี้ก็เอ๊ะมาดูซิว่าเป็นยังไงปรากฏว่าท้ายสุดแล้วครับวันนี้เฉลยแล้วว่าตลาดมีการเบรกหรือว่าทะลุนะครับแนวต้านนะครับที่เคยติดเอาไว้ช่วงก่อนหน้านะครับไม่ผ่านสักทีเนี่ยวันนี้ผ่านแล้วเนี่ยต้องถือว่ารอบนี้ผมคิดว่าโครงสร้างตลาดของบ้านเราเนี่ยน่าสนใจครับผมยังมองว่าการกลับตัวของตลาดรอบนี้นะครับจะถามว่าเป็นการกลับตัวของจริงไหมนะเพราะประเด็นตอนนี้นะครับผมมองไว้3ข้อหลักๆด้วยกันนะที่น่าสนใจประเด็นแรกสังเกตไหมครับว่าในส่วนตัวหุ้นตลาดโลกเองตอนนี้ก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับจากในเรื่องตัวประเด็นเรื่องตัวความกังวลในเรื่องตัวภาวะ
อืม อืม
recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยตอนนี้เนี่ยมันถือว่าจะเบาๆลงไปละนะครับเพราะตัวเลขเศรษฐกิจออกมาถือว่าก็ไม่ได้แย่มากนะครับก็ทำให้ sentiment ในตลาดหุ้นโลกเนี่ยมีการฟื้นตัวครับกลับมาที่บ้านเราครับเรื่องที่2ครับประเด็นเรื่องการเมืองนะผมคิดว่าการเมืองตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูจะเป็นเรียกว่ามีความชัดเจนละนะครับมีการจับมือของพรรคร่วมนะครับแล้วก็แน่นอนครับคงจะมีนโยบายอะไรต่างๆออกมาจากครม.ใหม่นะครับสุดท้ายครับนะครับเป็นเรื่องที่3ครับเรื่องที่3ก็คือตัวเลข
ค่ะ อืม
GDP นะครับหรือว่าไอ้ตัว ภาพเศรษฐกิจนะครับของบ้านเราเนี่ยมันกำลังมีการฟื้นตัวนะครับอย่างเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาไตรมาส2อยู่ที่ 2.3% เนี่ยคือมันดีกว่าช่วงไตรมาส1นะครับอยู่ที่ 1.1 กว่าๆนะครับแล้วก็ดีกว่าไตรมาส4 3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าถ้าเป็นกราฟก็คือตัว GDP มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยต้องถือว่าภาพเศรษฐกิจของบ้านเราครับอาจจะมีโอกาสในการอยู่ในช่วงที่เป็นการฟื้นตัวหรือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนั่นเองนะผมก็เลยมองว่า3ข้อนี้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ตัวภาพตลาดเองนะครับรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการฟื้นตัวครับแบบของจริงแล้วกันนะมองรอบแบบนี้นะครับคำถามถัดไปแล้วรอบนี้นะครับถ้าขึ้นไปเนี่ยครับจะไปตรงไหนนะครับก็ขอบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
รอบที่แล้วที่เราเคยกังวลเรื่องการเมืองเนี่ยตลาดลงมาจากประมาณสักโซน 1,380 จุดเนี่ยตัวนั้นขอมองว่าเป็นเป้าหมายถัดไปครับอ่ะสุดท้ายครับวันนี้ครับแนะนำหุ้นอะไรมาฝากนะครับวันนี้ผมขอแนะนำ2ตัวนะครับ
ค่ะ อืม
ต่อได้เลยไหมครับมีคำถามครับ
สองตัว ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเชิญพูดเลย
นะฮะ ได้ครับวันนี้มี2ตัวครับวันนี้ก็ขอเลือกนะจะเป็นตัวหุ้นตัวใหญ่เลยกันนะครับวันนี้ขอเลือกตัว AOT นะวันนี้ราคาหุ้นเนี่ยปิดที่ราคา59บาทสลึงนะครับราคาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นไปทำนิวไฮเนี่ย
ค่ะ อืม
น่าจะในรอบเดือนกว่าแล้วนะครับผมคิดว่าในส่วนตัวแนวโน้มในส่วนตัวภาพท่องเที่ยวนะกลุ่มนี้นะครับตอนนี้เราบอกว่าเราอยู่ในช่วง low season เอ๊ะทำไม มาให้ซื้อกลุ่มที่เป็นเกี่ยวท่องเที่ยวนะครับผมกลับมองว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วง low season จริงครับอาจจะช่วงฝนตกอะไรต่างๆนะครับแต่ว่านะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็เลยกลับไปสู่ช่วง high season ในช่วงปลายปีงั้นก็คงจะเป็นจังหวะนะในการที่บอกว่าเราไปซื้อช่วง low season เนี่ยช่วงปลายเนี่ยดีครับเพราะว่าอะไรต่างๆอาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนตกชุกอะไรต่างๆเนี่ยตัวเลขท่องเที่ยวอาจจะมีการชะลอลงไปนะครับแต่พอกลับเข้ามาสู่ช่วง
ค่ะ อือฮึ
high season ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวเลขตัวนี้มันก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นไปก็ได้ทำให้ราคาหุ้นนะครับในกลุ่มที่เป็นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่ารอบนี้
อืม
AOT น่าสนใจครับอันนี้ตามวางแผนการเทรดนะครับวันนี้ราคาปิด
ค่ะ
59 บาทสลึงนะครับผมมองว่าแนวรับประมาณสัก 58 บาทตรงนั้นเป็นจุดแนวรับนะครับคิดว่าย่อไม่ลึกแต่ถ้าถูกทางรอบนี้เนี่ยนะครับน่าจะเปลี่ยนเลขนำหน้าได้ตั้งแต่โซนบริเวณโซน
อืม
62 บาทไปถึงราคา 65 บาทนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวแรกครับ
อืม
แล้วก็ขอมาปิดท้ายอีกตัวหนึ่งครับเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับวันนี้ขอเลือกตัว
ค่ะ
CK นะครับผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยกลุ่มรับเหมานะมันเริ่มมีความชัดเจนในเรื่องประเด็นเรื่องการเมืองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับก็คงจะเป็นงานที่มีการทยอยออกไปเรื่อยแล้วน่าจะมีการประมูลในส่วนตัวพวกงานโครงการโปรเจกต์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย
CK อืม ค่ะ
ก็ทำให้หุ้นกลุ่มรับเหมาเนี่ยครับน่าจะมาได้สักทีหนึ่งนะวันนี้ CK ก็ถือว่าปิดสวยด้วยครับ19 บาททะลุขึ้นมาแล้วมองแนวต้านถัดไปคือประมาณ
ค่ะ
20 บาทแล้วก็ 21 บาทครับวันนี้ก็ขอฝากหุ้น 2ตัวนี้ไว้ในช่วงเย็นนี้ครับ
อืม ได้เลยค่ะขอบคุณข้อมูลนะคะวันนี้ครบถ้วนเลยขอบคุณมากค่ะพี่เอกแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาอัปเดตกันใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะจากทางด้านคุณเอกธนรัตน์นะคะจากค่ายบลบัวหลวงของเรานี่เองนะคะก็